ไข่หมึกสอง
โอ้ เอาเข้าไป
แมงดาสามไข่
เออ
อ่าปูจืดสี่หอยแครงห้า
ปูจืดเอาใส่เข้าไป โอ
นางรมหก้ กุ้งสุกเจ็ด
กุ้งอีก
กุ้งสดแปด
สดอีก
ไข่แดง
ไข่แดงอีกเอานี่ครับผมโอ้หล่นเลยนะฮะ โอ้สุดยอดเลย โอ้
อันนี้ไม่ได้ล้นผักนะคะล้นของทะเลค่ะ
อื อ โอ้โหแบบสุดยอดเลยครับผม อ่าสวัสดีครับพี่น้องนะสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนั่นแหละนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะอ่าวมะนาวครับผมนะครับมื้อนี้ก็ขึ้นอยากยำนะฮะกะ นี่นะ <laughs> เจเล็กครับผมนะครับกะโอ้ยตั้งแต่สมัยเราขายอยู่ริมหาดนะป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออตั้งแต่สมัยเราขายริมหาดนะฮะมื้อนี้ก็จัดเต็มเลยก็แล้วกันเป็นยำยกตู้ไปเลยนะครับใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> จัดแซ่บๆเลยนะครับป้า
ได้ค่ะ
มามามาเบิ้งมาเบิ้งป้าประเทศมา ผม
อันนี้หนึ่งนะคะ
อืมอันนี้อย่างนี้เขาเอิ้นอย่างนี้
สองไข่ปลาหมึกแซลมอนนะคะ
ไข่ปลาหมึกนะแซลมอนปูจืด
ปูจืด ค่ะ
อ
เดี๋ยวมี
ู เมืองน้ำยำนะฮะ
ค่ะ
แบบร่นร่นกระทะเลยครับผมนะร่นหม้อครับผมไม่ต้องเอียงมากมายดอก นี
ไข่แม่งดาค่ะ
ไข่แมงดาพร้อม นี่ครับผมแซลมอนนะฮะ สีแบบชมพูสวยๆเลยเนาะ ส้มๆมันๆครับผม อืม เดี๋ยวผมมากินช่วงท้องมันนะป้า
ชอบท้อง
แมน เออ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
<laughs>
อันนี้
ขอช่วงท้องป้าไปเลยครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ปั๊บนี่
อืม
มา
อ่าสุดยอดเลยนะฮะ
ชิ้นใหญ่เลยนะคะ
เออตอนขนาดนั้นเหรอป้าโอ้ถึงใจได้ป่ะเนี่ย
นี่ได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียง
อืม ถึงใจถึงใจถึงใจแห้ง
อือฮึ นี่นะคะ
นี่ครับผม
สะใจไหมคะ
เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละโอ้ย <laughs> โอ้ยถึงใจแห้งครับผม
ชอบนะคะ
เอาสดๆรสป้าเออ
เพราะมันจะเห็นความใหญ่อลังการเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
ไอตัวอื่นเดี๋ยวเราเอาไว้ข้าง
อืมชิ้นแบบ
ค่ะ
สะใจมากเลย ไม่เสียแรงนะเนี่ยที่
ค่ะ
ที่ต้องแวะเนี่ย
ก็คุณดูความแซลมอนความที่ว่าจะราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่เจ๊เล็กจะไม่ได้ว่าขี้งกเหลือเกินนะแต่ก็พิเศษใช่ค่ะ
อืม อืม จัดเต็มให้ก่อน <laughs> เออ
นะต้องดูแล
โอ้โหสุดยอดครับผม นะฮะ
ครับ
นะแต่ว่ารสชาติยังบลูนะฮะรสชาติยังบลูเดี๋ยวค่อยว่ากันรสชาติใส่เลยครับผมโอ้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ไข่ปลาหนึ่งไข่หมึกสอง
โอ้ เอาเข้าไป
แมงดาสามไข่
เออ
อ่าปูจืดสี่หอยแครงห้า
ปูจืดเอาใส่เข้าไป โอ
นางรมหก้ กุ้งสุกเจ็ด
กุ้งอีก
กุ้งสดแปด
สดอีก
ไข่แดง
ไข่แดงอีกเอาน้ำ
เก้าปลาหมึกลวกใหม่
ปลาหมึกลวกสดๆ
สิบ
เออเอาน้ำ
ปูจืดสิบเอ็ด
อู้
มา อือหือ
สุดยอดเลย โอ้
นี่นะคะ
อ่าโถ
เจ๊เล็กจะไม่คนเยอะ
อ
นะคะปั๊บื
ม นี่ครับผมโอ้หล่นเลยนะฮะ โอ้สุดยอดเลย โอ้
อันนี้ไม่ได้ล้นผักนะคะ
อืม
ล้นของทะเลค่ะ
โอ้โหแบบสุดยอดเลยครับผม ป้าตัว โอ้น้ำลายแตกแล้วป้าเลี้ยวไปเนี่ย <laughs> เฮ้
พอไหมคะ
โอ้ นะล้นๆจุกๆเลยนะฮะ สุดยอด โอ้ <laughs> ไปพี่น้องนะฮะเดี๋ยวไปขึ้นถาดนะฮะอยู่โต๊ะกันเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเลยก็แล้วกัน อืม อืม ผมกินคำแรก อืม น้ำจิ้มเพิ่นนะฮะน้ำยำเพิ่น ผมสร้างเป็นยำสูตรปลาแดก หอมนะฮะ มีความหอม ชัดเจนของปลาแดก เครื่องอยู่ข้างล่าง อืม เปรี้ยว เปรี้ยวบกม่วงอืม อันนี้เป็นหอยนางรมนะฮะ หอยนางรมกับอ่าไหลบัวป่ะ โอ้ สะใจแห้ง แซลมอน ตอนไงๆ อันนี้กล้ามปู กล้ามปูหนึ่ง เออแต่ไข่ปลาเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบเหนียวๆหน่อยนะพี่น้องนี่ เอาเอิญไข่ปลาอย่างก็นะผู้ใดรู้ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์แน่ก็แล้วกัน เหนียวๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิมปูจืดมั้ง ลองมึงกับผม ไข่ปูนะฮะเออไม่ไข่ปูนะฮะ อ่าไข่อย่างกระบุรู <laughs> ไข่หมึกบ่นะฮะแล้วก็เป็นหอยนางรมครับผมมา ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก ในถาดนี้นะฮะ ทั้งหมดราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ผมบอกไว้เลยว่าคุ้มค่ามาก แซลมอนสดๆนะ สำหรับเมนูถาดนี้นะฮะกับเหมาะสำหรับคนกินประมาณสามคนนะฮะ สามสี่คนขึ้น ป้าเพิ่นว่าปูจืด มา ปกตินะฮะผมเห็นปูแสมแบบนี้นะฮะ ผมคิดว่ามันบ่จืดอะ <laughs> ลองมึง อืม บ่มีรสชาติความเค็มเลยจืดอีหลี จืดสนิท <laughs> อ่าโถ จืดแบบสนิทเลยอ่ะ นวมละ รสชาติ